ลาลาลาโอ้อะไรเนี่ยแครอทเรืองแสงเหรอมาจากไหนนั่นเนี่ยลองหยิบดูซิอืมหอมดีแฮะลองกัดดูสักหน่อยงำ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 อ้ำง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 ำว้าวว้าวบันนี่เหาะได้จะเหาะไปไหนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
บันนี่เธอได้ยินเสียงอะไรไหมน่ะ
อืมมันได้ยินมาตั้งแต่บันนี่หล่นลงมาในเขากดแล้วนะแต่ว่า บันนี่พยายามแบบ เน้นดูในเขาวงกต แล้วก็หันมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจออะไรเลยนะ
เอ๊ะ ชายเกิลก็ไม่เห็นเหมือนกัน แต่ว่าได้ยินเสียงตลอดเวลาเลยน่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหน
อืมนั่นน่ะสิแต่ว่า บันนี่ก็อยู่สักพักแล้วมันก็รู้สึกปลอดภัยนะชายเกิลไม่มีอะไรทำเลยนะวันนี้บันนี่เอากระเป๋าสีมิติออกมาด้วยบันนี่ก็จะเอาของเล่นออกมาเล่นนะชายเกิลนี่เลยนะไม่มีอะไร <laughs>
<laughs> เอ้ยเธอทำเป็นหลอกไง ของเล่นล่องหนไง
โอเคไม่เป็นไร ปาร์ตี้คาจงออกมาฟิง นี
ว้าวอันนี้เจ๋งอ่ะ
่
ปาติคาโอ้นั่งด้วยนั่งด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาชายเกิล
โอ้ โอ้ โอเค
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเร็ว
เอาชุบเพิ่ม เอาชุบเพิ่มขึ้นแล้ว ว้า
ว้าว
ว นี่มัน party car ที่แบบพร้อมเป็นจรวดด้วย แต่ว่าเอาล้อติด
แต่ว่ามัน อ่ามันมันขับได้เท่านี้แฮะ
เอ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปตรงที่จะล้อไม่ติดน่ะ
ว้าว
ว้าวลอยลอยลอยไม่ลอยไม่ไม่ลอยแห
ว้าว ไม่ลอยแฮะ
เออมันคงลอยไม่ได้ ฉันว่านะเธออาจจะต้องลองแบบนี้ ขับเข้าเขาวงกตด้วยความเร็วสู
ว้าว ว้าว
ง โอ้ โว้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 
ว้าว
โอ้
ว้าว
ว้า ว ว้า เป็นสายรุ้งเบาๆ แต่ว่าเออโอ้โอ้โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ตีลังกากลับหัว
โอ้โห
ตอนนี้ฉันก็กลับหัว
ว้า
ว้าย
ยโอเค
เสียวเวอร์ลงดีกว่า
มันสนุกใช่ไหม
เออฉันก็ลงก่อนเออเสียวเวอร์
โอ้ยมึนหัวจะอ้วกเออเออ
<laughs>
ว่าแต่เราเรามาดูรีวิวรถกันก่อนดีกว่าฉันก็เออฉันก็ช่วยดูรีวิวหน่อยว่าดีไม่ไหวแล้วฉันว่า
โอ้ยสภาพ โอ้ยนี่ทุกคนดูสิ เก้าอี้ที่ชายเกิลนั่งมาเมื่อตะกี้มันกลับด้านตลบด้านมาแบบนี้เลยน่ะ ก็ว่าแล้วทำไมชายเกิลกลับหัว โอ้ส่วนอันนี้รถนี้มันดูเหมือนจะช็อตด้วยแฮะมันเลยมีประกายไฟเป็นสีรุ้งเลยว่าแต่รถคันนี้มันก็เจ๋งอยู่เหมือนกันแฮะมันดูแบบเร็วน่ะมีเทอร์โบด้วยทั้งหมดกี่อันแฮะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะแปดเก้าสิบว้าวเทอร์โบสิบอันว้ายโอ้ เออ บันนี่รถเธอมันขับด้วยตัวเองน่ะเป็นแบบ self-drive เราไม่ต้องขับงี้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้มันพยศมันพยศมันพยศชายเกิลโอ้โอ้
โอ้ ปกติฉันเคยเห็นแต่ม้าพยศแต่นี่มันเป็นรถพยศ ว้าว
<laughs> โอ้อย่างเจ๋งแฮะ รีวิวเสร็จหรือยังชายเกิล
<laughs> เสร็จแล้วนี่ทุกคนคิดว่าของเล่นบันนี่อันนี้มันเจ๋งไหมน่ะได้คะแนนเท่าไหร่สำหรับของเล่นอันนี้ ไหนๆก็ไม่มีตัวอะไรออกมาฉันว่านะถ้าเธอลองประมูลขายดูจะมีคนซื้อไหมน่ะโอ้ฉันก็รู้แล้วลองประมูลกับทุกคนดีกว่าทุกคน
โอ้ อันนี้ขายห้าร้อยห้าร้อยบาท
เอ้ยมีใครสนใจซื้อคันนี้ไหมในราคาห้าร้อยบาทหรือใครให้มากกว่านี้ เอ๊ะ มีใครให้มากกว่าห้าร้อยไหมฉันก็ให้เลยห้าร้อยหนึ่งบาท
ไม่มีเลย ว้าวให้เยอะด้วย
<laughs> เพิ่มมาอีกหนึ่งนะโอ้อันนี้น่ารัก โอ้
มันไม่ไปแฮะอันนี้
โอ้ฉันว่าเดี๋ยวฉันยกให้ก่อนมันอาจจะติด ล้อมันอาจจะติดพื้นน่ะฉันจะพยายามยกให้เออโอ้ยติด ติดหนักมาก เอ
อารมณ์เหมือนแบบของเล่นของเล่นที่อยู่ในสวนสนุกอะชายเกิลแบบอารมณ์ประมาณว่า
โอ้
เราแค่เข้าไปนั่งเฉยๆแบบนั่งเท่ๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ
เออก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันยกไม่ขึ้นเลยนะมันแยกชิ้นส่วนหมดเลย
โอเคนั่งเฉยๆ Jingle bell jingle bell jingle all the way
ฮ่าฉันนั่งได้ด้วยน่าจะนั่งได้สองคนนะ
<laughs> ได้แค่นี้แหละ คันนี้มันให้หนึ่งเต็มสิบขายได้
เอ๊ะ เชื่อเพื่อ โดดลง
โอ้มีเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้เจ๋งแฮะ พร้อมแล้ว
โอ้ go ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะบันนี่
ไปไม่ได้ ติดเหมือนกันแฮะมันติดอะไรนะ
ฉันว่าติดล้อโอ้ชิ้นส่วนพัง
โอ้ มีโอ้มีเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้ด้วยฉันก็มาดูสิ
ไหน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 โอ้ ใช่
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ว้าวบันนี่
อ่ารถคันนี้ไฟไหม้ด้วย
ติดไฟ
ว้าย เละ
ตุ้มเป๊ะ
อ่า
เอ่
โอเค
อ ล้อหมุนแล้ว
นี่ว่าเอาออกไปสองลำดีกว่ามีแค่อันนี้ที่เจ๋งอยู่ลำเดียวเอ้ยโย่
เออโอ้ ไปแล้วสองน่ะตอนนี้ยังยืนหนึ่งอยู่หนึ่งคันน่ะ
นี่ต้องคันนี้ชายเกิล
ว้าว ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคันนี้ไปด้วยคันนี้ไปด้วย ว้าว ทุกคนประมูลคันนี้มาหน่อย ใครให้คะแนนเยอะสุด ใช่ เอ้ย อันนี้เจ๋งเลย อันนี้เจ๋งเลย โอ้โอ้ประมูลมาเลย เริ่มจากศูนย์ทุกคนให้เท่าไหร่ ว้าวชายเกิลเป็นคนเริ่มประมูลคนแรกเลย เอาไปเลยสิบ ฮ่า
ว้าว้
โอ ชายเกิลชอบอันนี้นะ
เอียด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 
เออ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  ว้าวอันนี้ไม่มึนหัวด้วย มันเก๋มากเอาไว้หนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกตได้เลยแฮะ
ว้าว
โอ้โอ้ โอ้ นึกว่าจะหลุดออกไปนอกแมปซะแล้ว ว้าว
ล่อนเอียดดิบ
อย่างเจ๋ง
เจ๋งมาก โอ้ลำนี้ผ่านสวยด้วย
โอ้ มันนี่เธอประมูลให้คันนี้เท่าไหร่ ฉันประมูลสิบแล้ว ถ้าอยากได้ต้องประมูลมากกว่าสิบ
บันนี่ประมวลคันนี้ เออหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอ้าสิบแล้วขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบใครให้มากกว่านี้ไหม ถ้าใครให้มากกว่านี้คอมเมนต์มาเลย
มีไหมนะ
โอ้ เอ๊ะตอนนี้เดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อน เทียบกันว่าคันไหนจะได้คะแนนมากที่สุดน่ะ คนคนนั้นก็จะได้ไปเลย ได้จริงเหรอ ได้จริงหรือเปล่า ได้จริงไหมไม่รู้แฮะ
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
เอ้า
มาชายเกิล
เหมือน hoverboard เลยใช่ไหม ว้าว
วู้
ว้าว เท่มากเวอร์อันนี้นะว้าว โอ้ย เออเออ
อ้าวชายเกิลเธอไปล่วงตรงไหนแล้วเนี่ย
เออฉันตก hoverboard ขึ้นใหม่แป๊บ
ว้าว
ชุบปุ๊บโอ๊ยโอ๊ย โอ้
ว้าว
ยกขึ้นแป๊บ เอามาลอยข้างบนแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะ
วู้
ชุบเพิ่มปีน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 อ่ะปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป แล้วยก hoverboard ขึ้นมา เชิบเพิบ ว้าย มันแบบว่ารุนแรงมากเลยนะ
อันนี้เล่นยากแฮะ
ใช่มันเล่นยาก ฟุบฟุบ ว้าวว้าวโอ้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  น่าจะไม่รอดนะดูแล้ว โอ้ hoverboard หายไปแล้ว เชิบ บันนี่ฉันทำ hoverboard หาย
หาได้ยังไงน่ะ นี่อยู่ตรงนี้มันนี่เห็นอยู่ของชายเกิลน่ะ
เอ อ๋ออยู่ไหนน่ะ อ๋อฉันเห็นแล้ว
วู้
อ๋อของฉันอยู่นี่นี่เอง
ว้าว
ดูถ้าจะไม่รอดนะเล่นในเขาวงกต
แอบเล่นยากนิดนึง
อาจจะ ใช่เลยปุ๊บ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 
แต่บันนี่เล่นได้ไม่เหมือนชายเกิล <laughs>
โอ้ my god ฉันก็กำลัง
โอเคบันนี่อันนี้ อันนี้บันนี่ให้คะแนนแปดเต็มสิบ เพราะแอบเล่นยากนิดนึงจุ๊บ ประมูลไหม
ประมูลประมูล บันนี่เริ่มให้ที่แปดทุกคนให้เท่าไหร่ต่อจากแปดไหม ใครให้มากที่สุดฉันก็จะดูคอมเมนต์เลย แล้วเราจะมาดูกันว่าคันไหนทุกคนหรือคนไหนให้มากสุดน่ะ
มีไหม
มีไหมมีไหม ตอบ
มีนะ เริ่มมี โอ้ มีคนคอมเมนต์มา โอ้ ชายเกิล
โอ้
อะไรน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้บันนี่มีคนจะมายึดของประมูลเรา
โอ้ มีคนจะมาขโมยของประมูลเรา เอาช่วยด้วย ทำยังไงดีนะแอบแอบเขาเอาเขาอาวุธมาใช้ด้วย
โอ้ หลบหลบหลบ เออเออ โอ้เย้ยอุ้ยนี่ถ้าไม่มีอาวุธฉันก็ว่าเราแย่แน่เออโอ้
เอ้า เอ้าชายเกิลเขาเก็บเขาขโมยของเราเออ
ว้าอ๋อเขาไปแล้วนะ
ไม่
เอ้าเรายังไม่ทันประมูลจากทุกคนเลยเอ้า
หนีไปแล้ว
มันเอาของเธอไปหมดแล้ว